รายการนี้เป็นรายการทั่วไป เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ พวกเราสองคนในรายการ อี ดี ที Top ten at Night
อี ดี ที Top สิบ at Night นะฮะ กับ สิบ สถานที่กินดื่มเที่ยวยอดนิยมสุดชิคแสนเกมมาอัปเดตให้ทุกสัปดาห์แบบนี้นะครับ
ใช่แล้วทุกวันพฤหัสบดีเวลาห้าทุ่มครึ่งทางททบห้านะครับ
ใช่ครับ
แบม
ว่าไงฮะ
สงกรานต์ที่ผ่านมาแบมไปไหนมาบ้างอืม
แอปก็อยู่ในกรุงเทพเนี่ยนะฮะ เล่นน้ำสนุกสนานพี่แบบได้ไปเที่ยวไหนไหมฮะ
พี่เหรอ พี่ไม่ plan เลย
ไม่ได้ plan เลยเหรอ
<laughs> พี่บอกว่าคือช่วงสงกรานต์พี่จะอยู่ที่กรุงเทพนะฮะพี่จะ
อ่า
plan หลังจากที่สงกรานต์นี้ผ่านไปแล้ว เพราะว่าพี่ไม่อยากไปต่างจังหวัดไปแย่งกันกินแย่งกันใช
ก็ดี ก็จริงก็จ้ริงนะฮะกรุงเทพเนี่ยโอ้โห
อืม โล่งมาก
โล่งขึ้นเยอะเลยนะฮะก็ดีนะฮะเพราะว่ามีหลายคนเป็นแบบนี้เหมือนกัน
ดีใจมาก อ่า
ที่เที่ยวก่อนหรือว่าหลังสงกรานต์นะครับเราก็มีสถานที่ท่องเที่ยวมานำเสนอด้วยวันนี้นะครับหนึ่งของเราคือ
ครับ
อี ดี ที Top สิบ Travel the best prices of all นะฮะสิบสุดยอดสถานที่เที่ยวการันตีคุณภาพ แต่ละที่สิบที่นะพี่เอกกี้ได้รางวัลมาหมดแล้ว
อ่า งั้นเราเริ่มการันตีคุณภาพที่แรกเราลงใต้ก่อนดีไหมฮะ
ได้เลยครับผม
เออไปกันที่สุราษฎร์ธานีนะฮะ ที่แรกนี้เลยกับแพห้าร้อยไร่เขื่อนเชี่ยวหลานครับแพห้าร้อยไร่เขื่อนเชี่ยวหลานเขาศกวิวภูเขาสูงตระหง่านตัดกับพื้นน้ำสีเขียวเข้มนะฮะ เห็นท้องฟ้ากว้างของแพห้าร้อยไร่ในเขื่อนเชี่ยวหลาน จุดท่องเที่ยวฮอตฮิตของคนไทยและก็ชาวต่างชาตินะครับ ภายใต้บรรยากาศสุดชิลและที่พักเป็นแพบ้านไม้ลอยบนน้ำนะครับ มี สาม แบบ สาม สไตล์ให้เลือก Deluxe Villa หรือหากมาเป็นทริปใหญ่ก็ต้องเลือกแพ Family นะครับ ซึ่งสามารถจุคนได้ แปดถึงสิบ คน กิจกรรมทางน้ำก็มีมากมายนะฮะ มีทั้งพายเรือ ดูปะการัง ส่องสัตว์ เดินป่า รับรองว่าทริปนี้ของคุณเนี่ยเที่ยวสนุกใกล้ชิดธรรมชาติแน่นอนการันตีความงามตามธรรมชาติเลยนะฮะคุณผู้ชมหยิบมือถือขึ้นมาสแกน
อ๋อฮะ
คิว อาร์ Code ให้ครบทั้ง สิบ ที่เลยนะฮะ จะได้ไปหากันแบบง่ายๆนะฮะ อ่ะ ที่แรกผ่านไปแล้ว
แค่ที่แรกก็อยากไปแล้วว่า
ถูกต้อง
อยากเก็บกระเป๋าไปเลยแต่ว่าลืมอย่าลืมนะฮะว่าไข่มุกอันดามันของเราเนี่ยมีอะไรให้ตาวาวอีกเยอะเลย
ครับ ถูกต้อง
มีอีกที่หนึ่งเหมือนกันอยากจะแนะนำที่ที่สองของเราเนี่ยแหละฮะพาริสารีสอร์ทภูเก็ตครับพาริสาออกแบบจากวัฒนธรรมของภาคใต้มีความหรูหราแต่กลับเข้ากันกับผืนป่าบนภูเขาครับสามารถเห็นวิวทะเลได้มุมกว้างในส่วนของห้องพักจะเริ่มจาก
ที่ไหน
pool suite ห้องพักพร้อมสระว่ายน้ำส่วนตัวกับอ่างอาบน้ำสุดหรูเห็นวิวทะเลแบบหนึ่งร้อยแปดสิบองศาครับแต่สำหรับใครที่อยากจะส่วนตัวมากยิ่งขึ้นก็จะมี pool villa ครับที่โอ่โถงขึ้นมาอีกระดับมีไปจนถึง grand villa ขนาด สามถึงสี่ ห้องนอนสามารถเลือกได้ตามความพึงพอใจและความต้องการเลยครับแต่รับรองได้ว่าการตกแต่งและวิวแต่ละห้องงามหยดย้อยสมแล้วที่เป็นที่หนึ่งในหาดกำมะลา
โอ้โห
เป็นยังไง
นี่ คุณนี่ที่เที่ยวหรือสวรรค์คะ
นั่นน่ะสิคือแค่เปิดประตูไม้บานใหญ่เข้าไปนะฮะเจอพื้นสีทองแล้วก็มีหญ้ารอบข้างตัดกับขอบปะ
อืม พาพี่ไปด้วย
ฮะ
พาพี่ขึ้นสวรรค์เดี๋ยวนี้
อยากขึ้นสวรรค์เดี๋ยวไม่พูดถึงโรงแรมนะฮะ
พูดถึงโรงแรมนี่ไง
อ๋อโอเคโอเค
น่าไปมากเลยแต่มีอีกที่หนึ่ง
ว่าไง
เรียกว่าเป็นสวนสวรรค์เลยเอ
สวนสวรรค์เลยเหมือนกัน
อนั่นก็คือตรีสลาภูเก็ตวิลล่าแอนด์เรสเดนซ์นั่นเองนะฮะที่นี่ต้องไปอยากรู้ว่าตรีสลาแปลว่าอะไร
แปลว่าอะไร
เดี๋ยวกลับมาบอก
อ๋อโอเคไปชมครับ
ตรีสราจะทำให้คุณเนี่ยเหมือนได้อยู่ในสวนสวรรค์นะครับด้วยความเรียบหรูของการออกแบบห้องพักเนี่ยเป็นสไตล์ไทยประยุกต์นะฮะจึงทำให้รู้สึกอบอุ่นเป็นกันเองแต่มีความโมเดิร์นนะครับสระว่ายน้ำของทุกหลังเนี่ยถูกออกแบบให้หันหน้าเข้าทะเลให้คุณได้เพลิดเพลินกับวิวพระอาทิตย์ตกยามเย็นได้อย่างดื่มด่ำหรือเลือกทำกิจกรรมสนุกๆนะครับอย่างล่องเรือยอชต์ดำน้ำสปาหรือสนามกอล์ฟก็สามารถนะฮะที่นี่การันตีมาตรฐานคุณภาพและได้รับความนิยมในเว็บไซต์ท่องเที่ยวมายาวนาน ติดค้างกันไว้ตรีสราแปลว่าสวนแห่งที่สามบนสวรรค์
นะฮะ โอ้โหสุดยอดื
อ มคุณนี่เขาได้รับรางวัลด้วยนะ
อ๋ อ
Hall of Fame ปี สองพันสิบห้า จาก TripAdvisor
สุดยอดเดี๋ยวนะรางวัลนี้ได้ยินว่ามันเจ๋งมากเพราะว่ามันต้องได้รับการโหวตจากผู้เข้าพักอย่างต่อเนื่อง
อืม ใช่ ถูกต้อง
ระยะเวลาหนึ่งนะฮะถึงได้ Hall of Fame ขนาดนี้
ถือว่าได้แล้วถือว่ามันเจ๋งจริงๆมันคือสวนแห่งสวรรค์จริงๆเมื่อไหร่เราจะไปกันดี
ครับผม นั่นน่ะสินะอืม
ห้องรวมเนาะ
มาต่อที่ที่สี่ก่อนดีกว่าก่อนออกพักเบรกนะฮะเป็นอีกหนึ่งที่ที่ได้รับรางวัลเหมือนกันจะเป็นที่ไหนไปชมกันเลยครับ
ห้า ครับ ไม่หลงกลเลยนะเรา
บ่อผุดรีสอร์ทเกาะสมุยโดดเด่นจนได้รับรางวัล World Luxury Hotel Award Winner สองพันสิบสี่ โดยเอกลักษณ์การตกแต่งสไตล์ไทยผสมกลิ่นอายภาคใต้เล็กน้อยให้รู้สึกอบอุ่นเป็นกันเองตามแบบฉบับคนไทยความงามของหาดที่นี่ก็ไม่ธรรมดาครับอยู่ในแวดล้อมของป่าเขียวห่างจากหมู่บ้านชาวประมงไม่ไกลจึงได้สัมผัสได้ถึงวิถีชีวิตท้องถิ่นและความเงียบสงบนักท่องเที่ยวสามารถพายเรือคานูตกปลาหรือตีกอล์ฟในรีสอร์ททั้งวันโดยไม่รู้สึกเบื่อเพื่อให้ใช้เวลากับครอบครัวและคนรักแบบคุณภาพจริงๆครับ นะใครที่อยากจะเที่ยวนะฮะทะเลไทยของเราเนี่ยก็สมบูรณ์อันดับต้นๆของโลกอยู่แล้ว
ครับ ถูกต้อง
แล้วไปเจอแบบธรรมชาติอันสมบูรณ์นะครับไปกันได้ครับที่บ่อผุดรีสอร์ทแอนด์สปาเกาะสมุยนะครับ
ใช่แล้วนะฮะอ่ะเอาใจคนรักทะเลกันไปแล้วนะฮะช่วงหน้าเราจะไปกันทางเหนือบ้างเออจะเป็นที่ไหนอย่างไรต้องติดตามนะฮะตอนนี้พักสักครู่
นะ กลับมาลุยกันต่อนะฮะ
ครับ
ในเบรกที่ สอง ครับ ของรายการ EDT Top สิบ at Night นะฮะธีมของเราในวันนี้คือ EDT Top สิบ Travel the best prices of all นะฮะ กับ สิบ สุดยอดสถานที่เที่ยว การันตีคุณภาพด้วยรางวัลต่างๆ มากมาย
เราจะต่อที่อย่างที่บอกว่าเราจะพาคุณไปทางภาคเหนืออ่าตอนนี้เราจะไปที่เชียงรายนะฮะวิวริมแม่น้ำโขงเลยเออนะฮะเราจะพาคุณไปที่อนันทรา
ครับ อืม
Golden Triangle Resort and Spa ครับ อนันทรา Golden Triangle Resort and Spa วิวแม่น้ำโขงและผืนป่าแสนสมบูรณ์แห่งสามเหลี่ยมทองคำอนันทรา Golden Triangle Resort and Spa ที่เชียงราย เป็นหนึ่งในสิบของรีสอร์ทเพื่อสิ่งแวดล้อม และมีโครงการแคมป์ช้างนะฮะเพื่อช่วยเหลือช้างเร่ร่อน ในส่วนของห้องพักนะฮะออกแบบสไตล์ล้านนาประยุกต์ กลมกลืนไปกับธรรมชาติ และภูมิประเทศ ห้องพักมีทั้งหมด หกสิบสาม ห้องนะครับห้องพักถูกออกแบบตกแต่งอย่างหรูหราที่นี่จะทำให้วันพักผ่อนของคุณเนี่ยสงบสุขและก็น่าจดจำไปอีกแสนนานครับ ไปกันนะริมแม่น้ำโขงเลยนะครับบรรยากาศดีมากแล้วก็สวยมากนะฮะอยู่อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายครับผม
ครับ อยู่ตรงสามเหลี่ยมทองคำกันเลยทีเดียวนะครับผมโอ้โหที่ที่
ใช่
ห้า ผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะครับ มาต่อที่ที่ หก ได้รับรางวัลเหมือนกัน
อืม
นะครับ ไปชมกันเลยนะฮะ กับปิงนครา Boutique Hotel and Spa ครับ ปิงนครา Boutique Hotel and Spa ปิงนคราออกแบบสถาปัตยกรรมตัวตึกให้เป็นสไตล์ colonial ซึ่งเป็นที่นิยมอย่างมากในสมัยก่อนครับ และทุกห้องถูกออกแบบอย่างปราณีต ใช้เฟอร์นิเจอร์สไตล์วินเทจ เมื่อเข้าห้องพักจึงได้อารมณ์เชียงใหม่เมื่อร้อยปีก่อน ด้วยความใส่ใจในการออกแบบ โรงแรมปิงนคราจึงได้รางวัล Thailand Boutique Award สองพันสิบสี่ และ สองพันสิบห้า ประเภทสถาปัตยกรรมและการออกแบบ ไปสัมผัสอารมณ์ colonial กลางเมืองเชียงใหม่ได้ทุกฤดูกาล ไม่ว่าจะเดือนไหนก็สวยหยดย้อยเหมือนเดิม ไปกันได้นะฮะ อยู่ที่อำเภอเมืองเชียงใหม่นะฮะ ใกล้กับสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย
ครับ
และได้รับรางวัลการันตีเป็น Thailand Boutique Resort สองปีซ้อนพี่เอกกี้
เห็นไหมวันนี้เนี่ยเรียกว่าเราพาคุณผู้ชมเนี่ยไปแต่ที่สวยๆทั้งนั้นเลยนะฮะอ่ะเราจะพาคุณผู้ชมไปล่องแพกันบ้างดีกว่านี่หีน้าร้อนแบบนี้เนี่ยทางเลือกอีกหนึ่งทางเลือกก็คือการไปล่องแพกันนะฮะเราจะไปกันที่นี่เลยนะครับ
ด
The Float House River Quay นั่นเองครับ
สวัสดีพี่แบมและพี่เอกกี้ด้วยนะครับ อยู่กับผมเกมกับ EDT Top สิบ Travel the Best Price of All ครับสองที่ในวันนี้เกมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่กาญจนบุรีครับผม กับที่แรกเกมพาคุณผู้ชมมาสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติสบายๆนะครับ ที่อำเภอไทรโยคครับ กับสุดยอดบูติกรีสอร์ทลอยน้ำนะครับ ที่ The Float House River Kwai Resort ครับหนึ่งในเครือของ Serenata Hotel and Resort Group ครับ
ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ The Float House River Kwai นะครับ The Float House River Kwai ก็จะเป็นหนึ่งในรีสอร์ทนะฮะของกลุ่มโรงแรมและรีสอร์ทในเครือ Serenata Hotel and Resort Group นะครับ ก็ที่กาญจนบุรีเนี่ยเราก็จะมีอยู่ ห้า รีสอร์ทด้วยกันนะฮะ The Float House River Kwai จะเป็นแพที่ต่อยอดมาจากแพตัวแรกของกลุ่มนะฮะที่เราไม่ใช้ไฟฟ้าเลยนะฮะแต่ละหลังเนี่ยแต่ละห้องพักเนี่ยจะเป็นวิลล่าลอยน้ำทั้งหมดนะฮะแต่ละห้องก็จะมีขนาดกว้าง เก้าสิบ square meters นะฮะแล้วก็มีห้องน้ำในตัว แล้วก็จะมีชานกว้าง มีชิงช้าให้นั่งเล่นนะครับผมแล้วก็มีวิวของเออผานารีกินนอนที่อยู่ด้านหลังผมตรงนี้นะครับบริการของ The Float House River Kwai นะครับก็จะมีหลากหลายนะฮะเรามีเรือนำเที่ยวนะฮะพาไปชม หมู่บ้านมอญนะฮะพาไปขี่ช้าง พาไป พายเรือแคนูนะฮะหรือจะโดดน้ำเล่นจากที่ตัวแพนี้ก็ได้ ที่ The Float House River Kwai นะครับเราก็มีได้รับรางวัลการันตีมากมายนะฮะแล้วก็มีชื่อเสียงในระดับโลกนะฮะที่มีสื่อต่างๆ ให้การยอมรับแล้วก็นำเราไปเป็น Top สิบ Floating Hotels in the World นะฮะโดยที่นโยบายในในส่วนของคุณภาพของเราเนี่ยเราเน้นอย่างเดียวคือทำให้ดีที่สุดนะฮะอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือว่า The Float House เราอยู่กับธรรมชาติ เราไม่รบกวนธรรมชาติมากนะฮะจะเห็นว่าจากคอนเซปต์ของ The Float House เองเราก็จะเน้นอะไรที่มันไปกับธรรมชาตินะครับไม่มีการทำลายธรรมชาติ เรามีการ ทำ อาร์ แอนด์ ดี เรื่องถังบำบัดนะฮะที่ติดอยู่ใต้แพนะฮะซึ่งโดยทั่วไปแล้วเนี่ยแพทั่วไปอาจจะไม่มีหรือมีก็ได้ แต่ว่าของเราเนี่ยเรามีการร่วมกับทางแบรนด์กะลัดทำถัง septic tank อยู่ใต้แพเพื่อบำบัดน้ำเสียก่อนที่จะปล่อยลงน้ำในส่วนของเมนูอาหารนะครับเราก็จะมีบริการอาหารที่หลากหลายนะฮะเหมาะสำหรับชาวไทยและชาวต่างชาติเลยนะครับโดยอาหารเราก็เน้นความสวยงามและเน้นความสดใหม่นะฮะสำหรับคุณผู้ชมที่อยากมา ชมบรรยากาศริมแม่น้ำแควที่ The Float House แห่งนี้นะฮะก็จริงๆแล้วก็สามารถมาเที่ยวได้ทั้งปีนะครับ ถ้าแนะนำจริงก็อาจจะเป็นช่วงหน้าฝนนะฮะซึ่งตรงนั้นจะไม่พลุกพล่านมากนัก แล้วก็ป่าเขียวสวยงามมากนะครับโดยในส่วนของวันธรรมดาเนี่ยเราก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับ weekday promotions นะฮะก็ราคาจะถูกกว่าช่วง weekend เช่นวันศุกร์วันเสาร์นะฮะก็ลอง ดูราคาหรือว่า ดูห้องว่างได้ที่ Facebook นะครับ facebook dot com slash the float house.
คุณผู้ชมครับบอกได้เลยว่า หนึ่ง วันก็ยังไม่พอนะครับสำหรับ The Float House River Kwai Resort ครับ เพราะที่นี่เขาใส่ใจทั้งคุณภาพสิ่งแวดล้อม และที่สำคัญยังมีการอนุรักษ์วัฒนธรรมของชาวมอญไว้อีกด้วย ต้องขอขอบคุณคุณชัชวาลมากนะครับสำหรับการมาในครั้งนี้ แต่ภารกิจของเกมยังไม่หมดนะครับ เพราะว่ากาญจนบุรียังมีอีกที่หนึ่งที่เกมต้องพาไปอัปเดตครับ จะเป็นที่ไหนนั้นช่วงหน้าครับ
ขอบคุณชาวแก๊งมาก ๆเลยนะฮะ
เยี่ยม
ต้องบอกว่าโอ้โหที่นี่เขามีกิจกรรมให้ทำเพียบเลยบรรยากาศดีมาก เรียกว่าใกล้ชิดติดธรรมชาติเลย
ดีผมชอบนะเวลาไปโรงแรมแล้วคือบางทีชิลก็ชิลเหมือนกันนะแต่ว่า
ใช่
ถ้ามีกิจกรรมให้เล่นเนี่ย
มันก็ไม่เบื่อ
มันก็สนุกนะครับผมอ่ะผ่านไปแล้วเจ็ดที่ด้วยกันนะฮะกับสิบสุดยอดสถานที่เที่ยวการันตีคุณภาพเหลืออีกสามที่จะเป็นที่ไหนสักครู่เดียวครับ
ถูกต้อง มาในช่วงสุดท้ายนะฮะของ EDT Top สิบ at Night นะฮะกับเอกกี้แล้วก็แบมครับผม
ครับผมติ่งของเรานะฮะคือสิบสุดยอดสถานที่เที่ยวการันตีคุณภาพผ่านไปแล้วเจ็ดที่พี่เอกกี้ตัดสินใจได้ยัง
ฮะ โอ้ยขอดูอีก สาม ที่ก่อน แต่ว่าตอนนี้คุณผู้ชมอย่าลืมนะฮะเอามือถือขึ้นมาเตรียมสแกน คิว อาร์ Code อีก สาม ที่ที่เหลือนะฮะ
ถูกต้องนะครับที่ที่แปดก็ทำให้ยากขึ้นไปอีกในการตัดสินใจถูกต้องเพราะว่า
จริงเหรอ เธอนี่
ย้ายไปเขาใหญ่บ้าง
เหรอ
บรรยากาศดีเหมือนกันนะฮะกับที่นี่ Hotel The Artist เขาใหญ่ครับ Hotel The Artist เขาใหญ่เป็นหนึ่งใน boutique hotel เขาใหญ่ที่โดดเด่นและมีสไตล์การตกแต่งเฉพาะตัวครับอาคารเป็นรูปแบบ colonial ผสมซาฟารีเน้นสีขาวและสีเทาตัดกับสีเขียวของป่าเขาด้านหลังอย่างชัดเจนครับการตกแต่งภายในนั้นก็ได้อารมณ์มากๆนะครับทุกสิ่งถูกคิดและออกแบบมาอย่างดีงานศิลปะต่างๆถูกนำมาวางไว้อย่างสวยงามดูมีรสนิยมห้องพักทุกห้องจะเห็นวิวสระว่ายน้ำและภูเขาบรรยากาศแสนน่ารักอบอุ่นแบบนี้มีใกล้ๆที่เขาใหญ่นี่เองครับ
อะไร <laughs> ดิ้นรนอยากจะไป
มันสวยมาก
สวยเนาะ
และอยู่ปากช่องนี่เองนะฮะเขาใหญ่
อืมเธอคุณผู้ชมแล้วเธออย่าเพิ่งตัดสินใจสิเออนี่อยู่ปากช่องเขาใหญ่ใช่ไหม
ใช่ ใช่สามวันไปไหม
ไป <laughs> ใจง่ายมากเลยเดี๋ยวเพิ่งสิขอดูอีกอีกสองที่ก่อน
<laughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน งงมากเลยบอกอย่าเพิ่งตัดสินใจสิ
ที่นี้ที่นี้ฉันนำเสนอ เป็นที่ที่สามารถขับรถไปถึงได้
ครับผม
ชิลบรรยากาศริมทางสวยงามนะฮะอยู่ติดริมแม่น้ำแควใหญ่ด้วยเออนะฮะคุณผู้ชมไปกันที่นี่เลยนะครับอยู่อินจันทรีกาญจนบุรี
อืม
พร้อมแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอสถานที่ที่ สอง ของจังหวัดกาญจนบุรีครับ กับ EDT Top สิบ Travel the Best Prices of All เกมพาคุณผู้ชมมาอยู่ในเมืองกันบ้าง กับรีสอร์ทบูติกที่มีชื่อเก๋ๆว่า อยู่อินจันทรีกาญจนบุรีครับ ยูอินจันทรีกาญจนบุรีนะครับเป็นรีสอร์ทบูติกที่เรียบง่ายและร่มรื่น ตั้งอยู่ริมแม่น้ำแควครับห้อมล้อมไปด้วยสีเขียวจากสวนสวย และตั้งอยู่ทางทิศเหนือของริมแม่น้ำแคว และคำว่าอินจันก็มาจากต้นไม้ที่เป็นสัญลักษณ์ของที่นี่ครับ และตอนนี้นะครับเกมก็อยู่กับคุณณรงค์ฤทธิ์เฟื่องระยะนะครับผู้จัดการทั่วไปของยูอินจันทรีกาญจนบุรี หรือคุณเจนนั่นเองครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้องถามคุณเจนก่อนเลยว่าคอนเซปต์ของที่นี่นี่เป็นยังไงบ้างครับ
คอนเซปต์ของที่นี่นะครับก็เป็นในเรื่องของสถานที่พักผ่อนที่
ครับ
เป็นแนวธรรมชาติ ครับต้นไม้สนามหญ้าแม่น้ำซึ่งเป็นจุดโดดเด่นของเรานะครับ
ครับ
มองเห็นจากตรงนี้เองจะมองเห็นสะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับซึ่งในส่วนพักผ่อนของเรานี้ก็จะมี
ครับผม
terrace ฝั่งโน้นนะครับ ก็ช่วงเย็นๆนะครับก็จะมีพระอาทิตย์ตกซึ่งแขกโดยส่วนใหญ่จะชอบที่จะนั่งดื่มแล้วก็ชมพระอาทิตย์ตกไปด้วยในยามเย็น
อืมครับผม
นะครับ ส่วน ตอนเช้านะครับรับประทานอาหารในห้องเปปเปอร์แห่งนี้บรรยากาศเช้าๆแม่น้ำนะครับเป็นอะไรที่ สุดยอดจริงๆครับ
อืม ครับผม มาพูดถึงในเรื่องของการบริการกันบ้างดีกว่า ได้ยินว่าที่นี่นี่โดดเด่นมากๆครับผมที่นี่มีอะไรโดดเด่นกว่าที่อื่นบ้างครับ
ครับ ก็การบริการที่นอกเหนือจากการต้อนรับที่รวดเร็วแล้วก็มีสบู่
ครับผม
ที่ใช้ในห้องพักนะครับเป็นการบริการเสริมที่มีให้เลือกกับสี่อย่างนะครับ
อืม ครับผม
แล้วก็ การใช้ห้องพัก ยี่สิบสี่ชั่วโมงนั่นหมายถึงว่าเช็คอิน เวลากี่โมงในวันนี้สามารถที่จะใช้ได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเต็มเวลา
ครับ ครับ
ครับผม
แล้วมาพูดถึงเรื่องของรางวัลที่การันตีบ้างดีกว่าว่าทำยังไงให้ลูกค้าเนี่ยประทับใจที่นี่ครับ
รางวัลที่การันตีเนี่ยเราก็ได้จากการโหวตของแขกที่มาพักนะครับจาก
ครับ
TripAdvisor จาก Travel Agency ออนไลน์ต่างๆนะ Booking ดอท คอม Agoda
ครับ
นะครับ Expedia นะครับต่างๆเหล่านี้ที่ที่เขา ลูกค้าพักแล้ว เขาประทับใจแล้วก็โหวตกันเข้ามา
ช่วงนี้อยากทราบว่ามีโปรโมชั่นแนะนำอะไรบ้างครับสำหรับในช่วงช่วงที่จะมาถึงนี้ครับ
ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นนะครับในเว็บไซต์ของของโรงแรมเองนะครับมีเปอร์เซ็นต์ลด
ครับ
เอ่อ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ช่วงนะครับ
ครับ
ซึ่งขึ้นอยู่กับขึ้นอยู่กับจำนวนห้องที่เรามี
อ่ะมีอะไรฝากกับผู้ชมทางบ้านหน่อยครับ
ครับผมสำหรับท่านผู้ที่จะ สนใจนะครับ เข้าไปดูเว็บไซต์ของโรงแรมได้นะครับ ดับเบิลยู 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 ยูกาญจนบุรี ดอท คอม นะครับ ซึ่งเป็นเว็บไซต์ของ ยู in Jantri กาญจนบุรีครับผม ขอบคุณครับ
และนี่ก็เป็นคอนเซปต์ดีๆของ You in Jantri กาญจนบุรีนะครับสำหรับใครที่ชอบการเดินทางและท่องเที่ยวที่รักธรรมชาติ และความสงบและความสะดวกสบายนะครับเกมบอกได้เลยว่าที่นี่ครบทุกอย่างครับผมวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณเจนมากครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ สถานที่พักผ่อนหย่อนใจในประเทศไทยในแต่ละที่ก็มีความน่าสนใจที่แตกต่างกันออกไปนะครับ อย่างเช่นจังหวัดกาญจนบุรีก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่ชอบเดินทาง เพราะว่าเดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัวก็ได้ หรือจะเป็นรถไฟก็น่าสนใจครับ ที่พักธรรมชาติ และประวัติศาสตร์รอคุณอยู่ที่นี่ จังหวัดกาญจนบุรีครับ สวัสดีครับ
โอ้ยเห็นไหมอยากขึ้นมาทันทีเรียบหรูดูดีขอบคุณชาวแก๊งด้วยนะฮะ ที่นี่บอกเลยว่าเช็คอินตอนไหนเช็คเอาท์ตอนนั้นเช็คอินตีหนึ่งเช็คอินเช็คเอาท์ตีหนึ่งอีกวันหนึ่ง
เฮ้ย ก็คือได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเอางี้ดีกว่าเต็มๆเลยนะฮะสุดยอดที่ที่เก้าของเรากาญจนบุรีเมื่อกี้ผมเขาใหญ่นี่กาญจนบุรีปิดท้ายกันสถานที่สิบนะฮะสุดยอดสถานที่เที่ยวการันตีคุณภาพสำหรับชาวกรุงเทพ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยลดมากอืม ครับ คือ
เป็นสถานที่ที่ขับรถไปง่ายที่สุดแล้วนะฮะหัวหินนี่เอง
ครับ ชอบไปมาก
นะโอเคนะครับที่สุดท้ายของเรากับที่นี่เลยเคปนิทราหัวหินครับเคปนิทราหัวหินหนึ่งในเพชรเม็ดงามของโรงแรมในเครือเกษมกิจอยู่ท่ามกลางทะเลที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งบนชายหาดหัวหินเสน่ห์ความงามที่สงบเป็นส่วนตัวในแบบที่ทำให้คุณรู้สึกสบายใจตั้งแต่ก้าวแรกที่เดินเข้าไปซึ่งคุณจะได้ผ่อนคลายอย่างแท้จริงห้องพักที่นี่มีพูลวิลล่าทุกห้องไม่แปลกใจเลยนะครับที่เคปนิทราได้รับรางวัลการันตีคุณภาพอย่างมากมายเป็นยังไงล่ะฮะที่สุดท้ายของเรานะฮะหัวหินขับรถไปก็ง่ายนะฮะเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจสำหรับครอบครัวหลายๆคนในกรุงเทพนี้นะฮะไปกันได้เลยกับเคปนิทราหัวหินใช่ไหมล่ะครับพี่เอกเอ้ยไปนะ
ไปฮ่าไปฮ่า
โอ้โห
กระเป๋าพร้อมแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ยังไม่ได้ตัดสินใจเลยนะฮะเนี่ยไปนะ
นี่ ฉันรู้ว่าเธออยากไป
นี่เอากระเป๋าจากบ้านผมมาได้ไงเนี่ย
ฉันไปห้องเธอมานี่ดีกระเป๋าฉันไหมสาวไหม
นี่นี่ของพี่เหรอเนี่ย
น่ากลัวมากคุณ
ใครจะกล้าเดินด้วยเนี่ย
คุณจะไปไหนคุณเลือกได้เลยดิฉันเคลียร์คิวให้คุณเรียบร้อยแล้วแต่ขอให้ฉันไปกับคุณ
ผมยังไม่ได้แพ็คของเลย
ดิฉันสั่งเตียงมาแล้วขอเป็น king size
King Size ด้วยอะไร King Size ฮะ
ไปไหนเลือกเลยสิบที่วันนี้
สิบที่เอาไปสิบที่เลย
ได้
พี่เอกกี้สปอนเซอร์ใช่ไหม
ได้
สปอนเซอร์ใช่ไหม
เท่าไหร่ถึงเท่าไหนถึงกัน
สิบที่เลยโอเค
ฉันให้เธอได้เลยแต่ถึงเวลาที่ฉัน่ขอเธอต้องให้ฉันบ้าง
นี โอเคเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนปิดรายการก่อนปิดรายการเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ไปนะไปนะ
เดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะ
ตื่นเต้นจังเลยข้างในนี่มี G-string สามตัว
ว้าย ว้ายอ่ะปิดรายการก่อนนะฮะ ไปดูกันนะฮะกับ EDT Top สิบ Free Copy
ครับนิตยสารเออ
นะครับผมเป็นนิตยสารแจกฟรีเลยนะฮะ เจอที่ไหนหยิบได้เลยนะครับ
คุณผู้ชมสามารถดูย้อนหลังได้ด้วยนะฮะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ดี ที ไกด์ ดอท คอม นะฮะขอบคุณ iMobile ครับ
iMobile สาม จี เอ็กซ์
iSport
บัคหนึ่งหนึ่งหนึ่งสามครับ
อี ดี ที ไกด์ ดอท คอม
แล้วก็เสื้อผ้าสวยๆนะฮะจาก Uniqlo ครับ
ติดตามเราสองคนได้นะฮะทุกวันพฤหัสนะฮะเวลาห้าทุ่มครึ่งทางททบห้านะครับและอย่าลืมนะฮะหาที่กินหาที่ดื่มหาที่เที่ยวห้ามพลาดสวัสดีครับ
หาที่กินหาที่ดื่มหาที่เที่ยวห้ามพลาด สวัสดีครับ
นี่ฉันจัดเกงในให้เธอแล้ว
เก่งไหนผมด้วย
เรียบร้อยเลย
เหรอโอ้ยบุกบ้านเลยนะเนี่ย
ไป